นอกลู่สุดท้ายไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ไปชมการแข่งขันกีฬาที่น่าสนใจมากครับ เป็นการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาครับ ชื่องานว่าปั่นวัดใจสัมผัสไอหนาวเคล้าสายหมอกชมดอกซากุระเมืองไทยที่ภูลมโล ชื่อยาวมากครับ ช่วงนี้ครับที่เลยนั้นหนาวมาก แข่งขันจักรยานและแหมทุกคนมีความสุข ผู้เข้าแข่งขันมากมายครับ เพราะว่าประธานจัดการแข่งขันนั่นคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณคุมพลบรรเทาทุกข์ ก่อนออกสตาร์ทก็มีการแถลงเล็กน้อยครับอวยชัยให้พรกัน และบอกด้วยว่าทุกคนที่เข้าเส้นชัยครับจะได้เหรียญรางวัล ส่วนที่1ที่2ที่3นั้นก็มีถ้วยอีกต่างหาก และอะไรล่ะครับที่กองอยู่หน้าลานที่ท่านประธานแถลงอยู่ตรงนี้ครับคำตอบก็คือของดีอบต.กกสะทอนอำเภอด่านซ้ายครับ มีขิงนะครับ แล้วก็กล้วย มีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ฟักทองมะละกอ กองไว้ตรงนี้ครับ หลังจากเข้าเส้นชัยแล้วจะมีการแจกพิธีแจกวิธีแจกนั้นไม่เหมือนใคร ดูนะครับ ใครที่เข้าก่อนก็มีถ้วยรางวัล เข้าทีหลังครับได้เหรียญรางวัลก็ถ่ายภาพกับสาวเมืองเลย ของที่แจกที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ มารับกันได้ครับ ดูนะครับ ทีมจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เดินทางมาแข่งขันเก่งมากเข้าเส้นชัยเป็นกลุ่มแรก ดูนะครับ เลือกของใหญ่ครับ กล้วยยกเครือไปเลยครับ แล้วก็กล้วยหอมสุกก็ทานอีกต่างหาก คนมาที่หลังครับ ได้เลือกทีหลัง ของดีอาจจะผ่านไปแล้วครับ และมาท้ายๆเหลือแต่ขิงแล้วครับ ก็ยังดีครับ มีของที่ระลึกซึ่งเป็นของดีที่นี่กลับบ้าน โปรดสังเกตครับ ของฝากนั้นของเขาดีจริงๆ หมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
ขิงครับขิงครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่